So grand. Our hearts were one, our dreams aligned, a future bright we both defined. But then one day things changed, you see. Our love's connection set us free. From lovers true to friends we've grown. In this friend zone, my heart feels alone. Our pets, our plans, the memories we made, reminders still of love that's faded. They linger on, a bittersweet sting of what once was and what could have been. Though our status may have been defined, my heart still holds a love enshrined. I miss you so each passing day. In this friend zone, I'll always stay. Though our status may have been defined, my heart still holds a love enshrined. I miss you so each passing day. In this friend zone, I'll always stay. Sometimes I hope against all hope that one day love's door will open. But deep inside, I know it's true.
เอาละสวัสดี เพื่อนทุกคนนะครับนะฮะ ก็ตอนนี้ วันนี้นะฮะสัญญาณ อินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะขัดข้องนะเข้า เทรดไม่ได้นะครับเพราะ ช่องแดงกับช่องฟ้าขัดข้องนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมาทักทายกันนะฮะสวัสดีคุณตามหาฝันฮะวันหนึ่งตั้งเป้ากำไรกี่บาทฮะก็ ตั้งเป้า 10% ของเงินทุนครับ 10% ของเงินทุนต่อวันต่อเดือนฮะ
Can't hide. I love you still.
เดี๋ยวผมจะลองเปิด หน้าโบรกนะเมื่อกี้เปิดแล้วเข้าไม่ได้ฮะสวัสดีทุกคนฮะสวัสดีคุณ RBTD 8ฮะสวัสดีครับ ตอนนี้ใครดูอยู่ทางช่องฟ้ากับช่องแดงเช็คภาพเช็คเสียงให้ผมหน่อยนะว่าชัดเจนดีหรือเปล่าครับ สวัสดีคุณ สำเพ็ง สวัสดีคุณมิสเตอร์ เบลซ่าฮะ วันนี้น่าจะ ว่า ดูจากอินเทอร์เน็ตแล้วกลัวพอร์ตจะแตก ฝนตกหนักมาก ก็เลย เทรดครับก็เข้าเทรดไปเมื่อช่วงบ่ายแล้ว
ผิดที่ฉัน
สวัสดีพี่ยอหญิงสิ่งพิมพ์ครับสวัสดีครับ
หลง รักเธอ ผิด
ก็เข้ามาพูดคุยกัน
ใจ ให้ฉัน
ดีกว่าครับวันนี้น่าจะเทรดไม่ได้ครับดูจาก
เราสองคน
อินเทอร์เน็ตภาพกระตุกใช่ไหมครับ
แต่เธอนั้น
นี่ครับพี่หญิงบอกว่าภาพกระตุกค่ะ
มี เธอ
ก็น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตครับ
พัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกันกับความรักที่ไม่มี
ดูแล้วน่าจะเข้าเทรดไม่ได้ครับวันนี้ครับ
วันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอ
สวัสดีคุณทอมัสสวัสดีครับ
ยให้ลอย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 ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉัน
สำหรับใครที่เทรดอยู่ที่ โบรกเดียวกันนะครับ exnova นะครับก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ
เอาหัวใจ
แล้วก็เรื่องการฝากเหรียญ USDT ครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับสำหรับท่านใดที่ฝากผ่านพร้อมเพย์และ บัญชีธนาคารไม่ได้นะครับก็สามารถไปติดต่อแอดมิน
รู้สึก
exnova Thailand Fanpage ได้นะครับ
ยับยั้ง
สำหรับ เพจนี้นะครับก็จะมีแอดมินสาวสวยคอยให้บริการเติมเหรียญนะครับก็คือแลกเปลี่ยนเหรียญ USDT นะครับ
ไหม
ก็ แอดมินจะทำหน้าที่แค่ขายเหรียญให้นะครับ ก็จะคำนวณจากเรตณปัจจุบันหรือว่าเรตของวันนั้นนะครับถ้าการแลกการซื้อยิ่งน้อยเรตจะยิ่งสูงนะครับเพราะว่าแอดมินต้องเอา เงินที่เพื่อนๆทุกคน จะฝากเข้าครับไปแลกใน Binance ให้ครับ
รอ
ถ้าไปแลกใน เรตที่ต่ำนะครับไปแลกในที่จำนวนน้อยครับ
ฉันก็
อย่างเช่นไปแลกแค่350 500หรือ 1,000 เนี่ยเรตค่อนข้างที่จะสูงครับตอนนี้ $1 น่าจะอยู่ที่ 36.885 นะครับ ถ้าแลกไม่ถึง 1,000 ก็น่าจะขึ้นไป37นะครับ ก็ต้องเข้าใจกับแอดมินด้วยนะครับแอดมินฝากมานะครับ พี่ยอหญิงบอกว่าแต่เพลงเพราะครับ แต่เพลงเพราะค่ะ ขอบคุณมากครับ ก็ใครที่ยังนั่งทับมืออยู่นะฮะยังไม่รู้ว่าจะฝากช่องทางไหนหรือว่ายังรอพร้อมเพย์อยู่นะครับก็แนะนำให้ไปติดต่อเพจ exnova Thailand Fanpage นะฮะ
ปล่อยให้ลอย
ETF นะฮะเพจ ATF นะครับ
ปล่อยให้ลอยลอย
ติดต่อเข้าไปแล้วถามเรื่องเกี่ยวกับการฝากผ่าน USDT นะครับ
พาฉันไป
ก็จะมีค่าบริการให้แอดมินที่50บาทครับแล้วก็ ค่าธรรมเนียมของ Binance Binance จะหักจากเหรียญที่โอนให้เพื่อนอีก
ปล่อยให้
$1ครับ1 USDT นะฮะ
ลอยปล่อยให้ลอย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 ว่าวตัวน้อยจึงลอยล่อง
หรือถ้าเพื่อนอยากได้จำนวนที่มันเป๊ะๆก็ต้องแจ้งแอดมินว่าขอฝาก กี่ USDT หรือว่ากี่ดอลลาร์ครับ
ไม่ยับยั้ง
ถ้าแจ้งเป็นเงินไทยบาทมันจะ อาจจะเรต
จะให้ท
ขยับนิดหน่อยครับอาจจะไม่ตรงกับที่เพื่อนฝากเข้ามาอาจจะได้น้อยกว่าหรือมากกว่าก็ต้องอยู่ที่เรตครับ
ำไม ถึงวันที่ต้องเจ็บ
ก็รับรองว่าสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยครับ
จริงก็รู้
ส่วนตัวผมก็ใช้บริการอยู่ครับ
ตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจ
ต้องบอกงี้นะครับว่า
จะมา
50 บาท เป็นเงิน
รักที่
บางคนอาจจะเป็นเงินที่
รอคอยวันแตกสลายเมื่อสาย
ยอมเสียไม่ได้นะครับ 50 บาทในการใช้บริการแอดมินนะครับแต่ผมต้องบอกอย่างงี้ก่อนนะว่าเงินแค่50บาทครับ
ตา
และทำให้เราได้เทรดได้ทั้งเดือนมันดีกว่าไหมครับดีกว่าเราไม่ยอมเสียเงิน50แล้วรอพร้อมเพย์
ตัวน้อยที่
ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าพร้อมเพย์จะใช้ได้เมื่อไหร่ใช้ได้เมื่อไหร่ครับ
รอคอยวันแตกสลายเมื่อสาย
เราก็ไม่รู้นะว่าพร้อมเพย์จะใช้ได้เมื่อไหร่ครับ
สุดท้ายก็ตกลง
ก็พอถามไปทางโบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็บอกว่ากำลัง ปิดกำลังปรับปรุงอยู่จะเร่งดำเนินการให้ ก็ช่วงนี้ครับเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับคือ
ก็
เอา เงินครับไปให้แอดมินครับให้แอดมินเพจไปซื้อเหรียญ
ไร ไม่มี
USDT ให้ครับหรือใครที่
มา
เคยเทรด Binance อยู่แล้วนะครับหรือว่า เทรดใน Binance TH อยู่แล้วนะครับก็สามารถ เอาเหรียญไปเอาเงินไปฝากเข้า Binance แล้วก็ซื้อเองได้เลยครับ ถ้าคิดว่า
ให้ทำ
ทำได้ครับก็ ซื้อเองเลยก็ได้ครับแต่ถ้าใครคิดว่า ไม่สะดวกครับ วุ่นวายหลายขั้นตอนหรือว่าทำไม่เป็นครับก็ติดต่อมาที่ exnova Thailand Fanpage นะครับ
ก็ตก
ก็จะมีแอดมินคอยช่วยเหลืออยู่นะครับ
ไป
สวัสดีคุณทอมครับสวัสดีคุณขวัญด้วยนะครับ ผมว่าช่องทาง ช่องฟ้ากับช่องแดงน่าจะกระตุกนิดหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่ขัดข้องนะครับ รู้สึกว่า
อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็น
อ่า
ดังหวัง
ช่องฟ้าชัดเจนดีไหมครับเสือเจ้ยครับ
แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนาน
แล้วก็ฝากอีกเรื่องครับ สำหรับเพื่อนท่านใดที่ทักมาหาผมส่วนตัวว่าให้ผมช่วยฝากผมไม่รับนะฮะ เพราะสุดผมก็ใช้บริการแอดมินอยู่ครับ ว่าสะดวกสบายฮะก็แค่ค่าบริการ50 บาทครับ
มาแค่
จริงๆผมก็เทรด Binance เองนะแต่ผม
บ้างไหม
ส่วนมากผมจะเอาเป็น Binance Earn นะฮะ
เสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี
คุณ
แต่
เฮ้ยเล็กจัง ถามว่า follow up ควรใช้แท่งเทียนกี่วิครับ ก็อย่างที่ผมเท่าที่ผม test มานะ test นะไม่ใช่เทรด เท่าที่ผม test มานะครับผมเทรดที่ time frame 5 วินาทีครับกับกราฟ 10 วินาทีค่อนข้างที่จะแม่นยำฮะ
แค่เธอ
ก็ไปดูคลิปล่าสุดได้ครับในช่อง TikTok ก็จะเป็น TF 5 วินาทีแล้วก็กราฟ 10 วินาทีครับ
เธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้
เสือเจ้บอกว่าช่องฟ้ากระตุกบางครั้งครับ ก็น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตฮะวันนี้น่าจะเทรดไม่ได้ครับทางเบราว์เซอร์นะครับทางคอมพิวเตอร์ตอนนี้ อินเทอร์เน็ตมันไม่แรงครับ
รู้สึก
คุณเฮ้ยเล็กจังบอกว่าผมลองใช้บัญชีทดลองแล้วเข้าดีมากฮะก็ ฝึกก่อนฮะฝึกให้เข้าใจวิธีการเข้าก่อนนะฮะผมต้องบอกงี้ก่อนครับว่า
ไรบ้างไหม
สคริปต์ตัวนี้นะครับ
และเสียง
เป็นสคริปต์ที่ เขียนมาจากการกลับตัวของแท่งเทียนนะฮะก็อย่างที่บอกฮะถ้าแท่งล่าสุด สมมุติว่าแท่งล่าสุดเป็นแท่งเขียวฮะแล้วมันยาวใช่ไหมฮะ
ลองฟังแล้ว
และให้กลับไปดูแท่งก่อนหน้าถ้าเป็นสีตรงข้ามครับ มันสั้นกว่าแสดงว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นแต่ถ้า
ว่าเธอ
กลับไปดูแท่งก่อนหน้า
กัน
เป็นสีตรงข้ามแต่มันสั้นกว่าแสดงว่าถ้ามันยาวกว่าแสดงว่ามันจะเป็นเทรนขาลงครับ ก็คือโค้ดเนี่ยเขียนมาจากเทคนิคการกลับตัวของแท่งเทียนครับ
ใจฉันคน ดัง
ถ้าเราเข้าโดยไม่มีสัญญาณนะฮะ เราจะอาจจะเข้าไม่ทันครับเพราะว่าเราต้องไปพึ่งแท่งถัดไปใช่ไหมครับแต่สัญญาณ ZtartUp Follow Up ครับมันเขียนมาให้แล้วครับว่าต้องเข้าแท่งปัจจุบันนะครับไม่ใช่แท่งถัดไปครับเพราะฉะนั้นการออกออร์เดอร์แต่ละครั้งมันค่อนข้างที่จะแม่นยำครับผมถึงกล้าการันตีถึง
ใน
90% ครับ
โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้
<chuckles>
ไหม
ขอบคุณครับพี่หญิงครับขอบคุณครับพี่ยอหญิงบอกว่าอย่าเสี่ยงสัญญาณไม่ดีพี่โดนมาแล้ว 555 ผมก็คิดว่าผมจะไม่เข้าเทรดในไลฟ์แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเทรดผ่าน iPad มันน่าจะเสถียรกว่านี้ เพราะว่า iPad มันมีสัญญาณ อินเทอร์เน็ตของ Hotspot อยู่นะครับ ซึ่งสัญญาณเน็ตบ้านตอนนี้มัน
ที่น้ำ ใจ
หน่วงๆครับ
เพราะรู้สึกตัวทุกที
ก็เลยยังไม่กล้าเทรดผ่านไลฟ์แล้วกันนะครับ
ว่าเธอไม่ได้รักไม่
ก็ยอมรับว่าป๊อตครับ <laughs> เพราะว่ากำลังอยู่ช่วงตามพอร์ตครับ พอร์ตแรกผมยังตามนะครับตอนนี้
รัก ใจคง
ก็วันนั้น 60K ครับ ทุนมันอยู่ที่ 50K แต่ทำกำไรขึ้นไปอีก 4K มันขึ้นไปถึง 60K แล้ว มันแตก 8 ไม้ มันตกมาอยู่ที่
เธอยังเขา
29K ครับ ตอนนี้ก็ตามกลับมาได้
ไม่ได้
ประมาณ 40 กว่า K แล้วครับ
ก่อน
ก็ใกล้ใกล้แล้วครับ
เธอและเขา
ยังไงก็จะเอาทุน
ช่วย
50K คืนมาก่อนครับ
รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา
สวัสดีคุณทิวครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเอเอครับ
เธอมีแต่
คุณเฮ้ยเล็กจังบอกว่าต้องเรียนรู้อีกเยอะครับ ก็แนะนำครับให้เข้าเรียนรู้ด้วยตัวเองที่บัญชี Demo ครับ บัญชีทดลองครับ เข้าไปกดนะครับ กด 10 ตลบ 20 ตลบครับ กดท่าไหนก็ได้ครับ ให้เราเข้าใจครับ ถ้ามัน เครดิตหมดเราสามารถกดขอเพิ่มได้ตลอดครับ บัญชีทดลองครับ
ครอบครอง
นี่ครับ เป้าหมายของคุณเฮ้ยเล็กจังบอกว่าสักวันผมจะมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือครับ ตั้งเป้าสูงครับสำหรับการเทรดแบบนี้ มีเป้าหมายที่สูงผมว่าไปถึงแน่นอนครับ เพราะว่าเป้าหมายผมก็ใหญ่พอสมควรเหมือนกันครับ
คงเลือกเขา
หลังจากเจ็บมาหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ก่อน
เกม NFT หรือว่าการลงทุนในต่างๆครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่กลับมาแล้วนะครับ
ฉันรู้ไหม
ผมว่า exnova นี่แหละ
ที่เธอ
น่าจะทำให้ผมกลับมาได้ครับ
รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขาฉันมันก็
วันนี้ก็น่าจะไม่เปิดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นแทนก็ได้ครับ มาดู
ใช่เธอไปครอบ
มีเพื่อนถามนะครับ วิธีการใช้ตารางการเดินเงินของคุณ Bestview ครับ
ต่อให้เธอรักเขาฉันก็รออยู่แม้จะรู้ว่าเธอมีเพียงแต่เขา
ไหนๆผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ
รู้ไหมฉันโคตรอิจฉา
ถ้าเพลงดังไปบอกได้นะฮะ
ที่ เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา
นี่ฮะ
รักเธอ
หน้านี้ครับ หน้านี้ก็จะเป็น ตารางการเดินเงินของคุณเบสวิวที่ทำให้พวกเราได้ใช้เทรดกันครับในกลุ่ม
ไม่ฉันโคตร
exnova นะฮะ เป็นกลุ่มปิดนะครับ กลุ่มไลน์ปิดนะฮะ ใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะฮะ ลิงก์ขอกลุ่มอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ในช่อง TikTok นะฮะ ส่วน ในช่องแดงช่องฟ้าก็อยู่ใน description นะครับ ลิงก์ต่างๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์การเปิดพอร์ต ลิงก์การขอเข้ากลุ่ม หรือลิงก์สคริปต์ต่างๆฮะ ผมได้วางไว้ให้หมดแล้วฮะ ไม่ว่าจะอยู่บนวิดีโอล่างวิดีโอหรือในวิดีโอฮะ เข้าไปดูได้ครับ คุณ เล็ก คุณเฮ้ยเล็กจัง บอกว่าตารางการเงินในมือถือใช้ยังไงครับ สอนหน่อยครับ คือถ้าจะใช้ในมือถือต้องมีแอป Excel ฮะ ต้องโหลดแอป Excel มาก่อนครับ แล้วก็ไปคลิกดาวน์โหลด ลิงก์ตารางการเงินในลิงก์ที่ผมวางไว้ฮะ ลิงก์มันจะพอโหลดเสร็จลิงก์มันจะเชื่อมไปที่แอป exnova เอ้ยไม่ใช่ exnova จะลิงก์ไปที่แอป Excel นะฮะ ก็เปิดแอปขึ้นมาเลยก็ใช้ได้เลยครับ
รู้ไหมฉันโคตร
ตารางการเงินนี่ฮะ ใช้ง่ายมากครับ อันนี้ผมใช้เป็นประจำเลยครับ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็มันจบในตารางการเงินนี้เลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีหลายตารางการเงินนะฮะ
คลาย
ก็คือ เพื่อนลืมตรงนี้ไปก่อนฮะ กำไรต่อไม้นี่ลืมไปก่อนฮะ ผมจะลบทิ้งไปก่อน
มันอิจฉาที่
ลงมาดูล่างครับ เนี่ยสิ่งที่ควรรู้ครับ ก็คือ 3 ข้อนี้ฮะ เนี่ยข้อที่ 1 จะเอากำไร เท่าไหร่ใน 1 วันฮะ จะเอากำไรเท่าไหร่ภายใน 1 วันเนี่ยฮะ ก็ต้องดูก่อนว่า ทุนเรามีเท่าไหร่ครับ สมมุติว่าเพื่อนๆมีทุนอยู่ที่
ที่เธอ
3,000 ใช่ไหม เพื่อนๆผมแนะนำอย่างนี้ฮะ
รู้
ผมแนะนำให้เอา 10% ของเงินทุนต่อวัน
ในวันนั้น
มีทุน 3,000 10% ก็คือ 300
ไม่ว่า
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ใส่จำนวนนี้ไปฮะ
วันนี้
300 ครับ
เธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจ
ทีนี้ใส่ 300 ใช่ไหมฮะ ข้อที่ 2 ครับ ต้องการจะเทรดกี่วินต่อวันฮะ
รู้สึก
รับได้กี่วินฮะ ถ้าอยากจบไวๆก็ 10 วิน ถ้าอยาก
เธอคงไม่ต้องการมัน
แบบ ไม่เสี่ยงมากก็ 20 วิน ก็คือแบบใช้ทุนน้อยหน่อย
เธอจะ
ผมดู 10 วินก่อน
ไม่ต้องมา
10 วินก็ ต้องลงออเดอร์ละ 30 บาทครับ ก็เอา 30 มาใส่ตรงนี้ฮะ กำไรต่อไม้ฮะ
ไปซ่อนไว้
30
ไกลละเมอ
ทีนี้เพื่อนเห็นไหมฮะว่าตารางการเงินมันจะคำนวณให้หมดเลยครับว่าไม้ที่ 1 เราต้องลงที่ 32 ถ้าผิดเราก็เสีย 32 แต่ถ้าถูกเราจะได้ 30.40 โอกาสชนะอยู่ที่ 50% ฮะสำหรับ 1 ไม้นะ ถ้าผิดทบไม้ 2 ครับ ไม้ 2 ทบที่ 66 รวมทุนนะ ขาดทุนสะสมอยู่ที่ 98 ถ้าได้กำไร 30.70 พร้อมลบขาดทุนสะสมก่อนหน้าคือ 32 เข้าใจไหมฮะ โอกาสชนะอยู่ที่ 75% แต่ถ้าเพื่อนมีทุน 6 ไม้นะครับ ซึ่งถ้ามีทุน 3,000 มันจะเดินได้แค่ 5 ไม้ ถ้าเพื่อนมีทุน 5 ไม้นะ โอกาสชนะอยู่ที่ 96.88%
นี่
ก็ใช้ทุน 2,672 5 ไม้ฮะ
จะจบเมื่อไร
หรือไม่ก็เพื่อนก็ปรับฮะ ข้อ 2 ครับ ต้องการจะเทรดกี่วินต่อวัน ก็สลับไปเป็น 20 วินต่อวัน
มันเป็นแค่ภาพลวงตา
ทีนี้ก็จะลง
ติดในห่วงเวลาเธอจะ
10กำไรอยู่ที่ออเดอร์ 15 บาทฮะ ก็ใส่ 15 ไปครับ
ใจจะอยู่ให้ไหว จะไม่ต้อง
แต่ไม้แรกนะฮะ ย้ำนะครับ ไม้แรกมันจะลง 15 ไม่ได้ เพราะว่า exnova ขั้นต่ำมัน 1 เหรียญคือ 30 บาท ราคาขั้นต่ำเนี้ย 30 บาท มันใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะ
จะไม่ต้อง
ไม้แรกลง 30 กำไร 28.50
ไม่ต้อง
ถ้าผิดไม้ที่ 2 เนี่ย มันจะตั้งแต่ไม้ 2 เป็นต้นไป มันจะกำไรอยู่ที่
ฉันจะนับ
15 บาทครับ ทำไมนี่มันผิดนะ
ซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา
มันน่าจะมีโค้ดผิดนะฮะ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เพราะมันโดดไปที่ 800 กว่าบาทฮะ นี่ไม่ใช่ฮะ นี่น่าจะมีอะไรผิด
รอวันจากลาไม่ว่า
เดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนนะฮะ
ที่ใด
ก็อัตราการจ่ายตรงนี้ฮะ ของเพื่อนน่าจะเป็น 90% นะ ของผม 95% ครับ
ไฟอยู่ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ตรงนี้มันน่าจะผิดนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
เพราะว่ามันไม่น่าจะโดดไปที่ กำไร 800 ได้มันต้องเป็นกำไร 15 บาทเท่ากันหมด
ซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ
ใช่ครับ มีอะไรผิดแน่ๆ
ด้วยคำว่าไม่เป็นไร ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไปไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตามหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
เดี๋ยวต้องมีโค้ดผิด ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวโหลดอันใหม่มาฮะ
ไม่ว่าเธอ จะไม่ตามหา
เดี๋ยวสักครู่ครับ
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่าน
โอ้โห ตอนนี้เน็ตช้ามาก ดูอันนี้แหละ ดูอันนี้เป็นตัวอย่างไปก่อนนะฮะ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่
มาขอให้
800 นะฮะ เพื่อนต้องดูดีครับ
Hey girl, you feel me?
นี่ฮะ
คำนี้มันง่ายเหลือเกินต้องการให้ใครสักคนมากอดไว
เมื่อกี้ 15 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปแก้ก่อน
้
เมื่อกี้มันน่าจะมี โค้ดอะไรผิด
Girl, I'm so lonely. Baby girl, so let me touching on your body.
E
Baby, just you and me. We both on the floor. Baby girl, you got me crazy. แค่นี้คงไม่พอ Girl, I need some more. Oh, you just open the door. อย่าปล่อยให้ต้องรอไปนานกว่านี้ Let me Let me, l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 et me. เพียงแค่เธอนะ hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้
อินเทอร์เน็ตมันช้าฮะมันก็เลยทำอะไรขัดข้องไปหมดนะฮะ
Gonna make
โอเคฮะเมื่อกี้ถึงไหนฮะ กำไรอยู่ที่ออเดอร์ละ15 บาทนะครับ ตอนนี้เพื่อนลืมตรงนี้ไปก่อนนะ ผมเดี๋ยวผมไปแก้ไขก่อนแต่ถ้าเข้าไปโหลดในลิงก์ของผมมันจะไม่เป็นแบบนี้นะฮะ
girl, we
มันจะคำนวณเหมือนกันเป๊ะหมดฮะ
all night.
ก็มาดูถ้าเพื่อนมีทุนอยู่ที่
Ooh, 'cause all I want is
3,000 มันจะได้5ไม้นะครับ โอกาสชนะอยู่ที่ 96.88% นะครับ
go.
โอกาสชนะตรงนี้ฮะก็คือเอา2ยกกำลัง n นะคือ เอา 2คูณ
Dope, you better know.
กัน6 ครั้งครับ
And I got the
แล้วเรามันจะได้ รูปแบบออกมาฮะว่าเรา
แค่ต้องอธิบายเพราะว่าฉันเองก็พอเข้าใจที่เธอ
อาจจะมีกี่รูปแบบที่เรามีโอกาสแพ้หรือโอกาสชนะนะฮะแล้วก็เอามาคำนวณ
In my zone, high in my zone.
เปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ
ฉันเองก็รู้ว่าฉันมันแย่
ก็ประมาณนี้ฮะถ้าเพื่อน
และเธอก็คง
อยากได้เท่าไหร่ครับก็เอาไปคำนวณตามที่บอกฮะ
ก็รู้ดีใช่ไหมเพราะเธอรู้ดีแก่ใจมันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเธอถ้าเธอพร้อมก็สอบเลย
นี่ฮะเมื่อกี้ใส่ 300
yeah. Girl, you decided let out of my bed.
อันนี้ 10 ดูทุนรวมแต่ละไม้ครับ
ก็เพียงแค่เธอนะ hit me up
ก็ประมาณนี้ ครับสำหรับตารางการเงินของคุณเบสวิวนะสามารถโหลดได้ครับผมวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วนะฮะ
ให้เธอพอใจ
วันนี้เทรดไม่ได้ก็น่าจะลงไลฟ์ไวนะฮะเดี๋ยวผมจะ ต้องไป ดูพอร์ตผมก่อนนะฮะเพราะวันนี้มันยังไม่ถึงเป้าตามที่วางไว้นะครับ
All night. Oh baby girl, we gonna fuck.
สวัสดีคุณตังไม่มีเทรดเทสดีไว้ก่อนนะสวัสดีครับ สวัสดีคุณเป็นกระแสฮะสวัสดีคุณธนิตครับ
เพียงแค่เธอนะ hit me up ทั้งคืนจะมีแต่เธอ
สวัสดีครับคุณเอ็มครับ
ทั้งคืนจะมีแต่เธอ
คุณเอ็มบอกดูย้อนหลังนะติดธุระ ก็ วันนี้เทรดไม่ได้ฮะก็ น่าจะต้องลงไลฟ์ไวนะฮะเดี๋ยว ยังไง อาจารย์แนะนำต่อแล้วกันนะครับ เรียนรู้เทคนิคการเทรด ZtartUp เสร็จแล้วก็ แนะนำ ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ กับช่องฟ้ามันกระตุกกระตุกนะไม่ขัดข้องใน ช่วงบ่ายนะ